ขอเชิญร่วมสร้างโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดิน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ในอุปถัมภ์ของมูลนิธิส่งเสริมสามเณร วัดpraram9กาญจนาภิเษก รับเหรียญพระชันษาหนึ่งร้อยปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกเป็นที่ระลึก หนึ่งร้อยปีมีครั้งเดียว รวมทำบุญได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สนับสนุนโดยบริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทฟิล์มมาสเตอร์จำกัด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ ซึ่งรายการของเรานะคะก็จะนำเสนอธรรมะดีๆเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ และสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมีธรรมะดีๆจากพระพรพลประสันโนเลยค่ะนุการเจ้าอาวาส วัดpraram9กาญจนาภิเษกท่านจะมีธรรมะอะไรมาสอนเรานั้น เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นจากพุทธสมาคม จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็จาก หน่วยงาน ต่างๆนะรวมถึงที่ เห็นมากันเยอะในวันนี้ก็คือจากรักษาดินแดนนะ แต่ก่อนนี่คนเรียนรอดอมีแต่ผู้ชายหรือผู้หญิงลูก ผู้ชายนะ มีแต่ผู้ชายเรียนแล้วผู้หญิงเขาเรียนรอดอไหมผู้หญิง ส่วนใหญ่เรียนไม่ได้นะผู้หญิงเนี่ย แต่ผู้หญิงนี่เรียนได้นะ คนที่ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมีไหม มีไหม โอ้มีครับนะโอ้มีการแสดงตัวในที่สาธารณชนด้วยนะ เป็นคนเปิดเผย เป็นคนเปิดเผยน่ารักมากไม่โกหกพระเนาะบาปนะ วันนี้พระอาจารย์ขอชมเชย ไปบรรยายมาหลายที่ เจอเด็กนักศึกษารุ่นพวกเธอก็หลายสถาบัน แต่ไม่ว่าเป็นสถาบันไหนก็แล้วแต่ ยังไม่เคยเห็นใครที่ รับประทานอาหารได้ว่องไวเหมือนพวกเธอ พระอาจารย์กะละนึกในใจโอ้นี่กูกลับบ้านเย็นแน่เลย เพราะมาแล้วพวกหนูยังไม่ได้ข้าวกันเลยใช่ไหมลูกเขาให้บรรยาย สิบสามนาฬิกาพระอาจารย์ก็มาก่อนมาวัดอยู่ใกล้นะกลัวพวกหนูรอ ผมปรากฏมาถึงยังนั่งตาห้อยยังไม่ได้ข้าวเลยนะ ประมาณใกล้ๆ สิบสามนาฬิกาเพิ่งได้ข้าวกล่องกับน้ำหนึ่งขวดนะ แต่พวกเราทำได้ดีมากใช่ไหม รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยเก็บขยะเรียบร้อยเข้าน้ำเรียบร้อยถึงเริ่มเป๊ะตรงเวลา แสดงเห็นเลยว่าการสร้างวินัยนั้นสร้างชาติสร้างคน สร้างความอดทน ประทานโทษเถอะถ้าไปบรรยายที่อื่นไม่ได้สวมเครื่องแบบแบบนี้ ป่านนี้นู่นยังนั่งอยู่ข้างล่างอยู่เลยมั้ง ยังไม่ได้ขึ้นมาบรรยายเพราะคนที่ไม่มีวินัยก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อย เดินทอดน่องไปเรื่อยเคี้ยวเอื้องไปเรื่อย คุยไปเคี้ยวไปกินไปหกอีก เลอะอีก เลอะพรมบ้างเลอะชุดบ้างอ้าวไม่เสร็จสักทีแต่มาที่นี่โอ้โห คนเป็นพัน รับประทานอาหารร่วมกันเริ่มพร้อมกันเลิกพร้อมกัน พระอาจารย์ไม่ได้พูดเน้นในเรื่องของหลักธรรมมากแต่พูดกว้างๆนะเพราะหลักธรรมวันนี้ถ้าจะพูดแล้วก็เป็นหลักธรรมสำหรับนักปกครองซึ่งใครจะไปรู้วันหนึ่งพวกหนูอาจจะเป็นนักปกครองก็ได้นะ หลักธรรมในวันนี้ข้อหนึ่งมีข้อหนึ่งที่พระองค์ตรัสไว้คือบอกว่าให้ประชุมพร้อมเพรียงกันเริ่มพร้อมกัน เลิกพร้อมกัน จะทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็แสดงให้เห็นให้พระอาจารย์เห็นแล้วว่าเฮ้ยพวกเราโหเริ่มพร้อมกันเลิกพร้อมกันได้ วันนี้อยากเลิกเร็วเลิกช้า น่ารักมากนะ สมัยพระอาจารย์เรียนรอดอเนี่ยครูฝึกสอนอยู่เสมอเลยว่าสถิติมีไว้ให้ ถูกต้องมีไว้ให้ทำลายนะจากวันนั้นถึงวันนี้พระอาจารย์ยังจำแม่นอยู่เลยนะ เวลาไปเรียนพระอาจารย์ก็จำแม่นเลยเรียนรอดอครูฝึกสอนเฮ้ยสถิติมีไว้ให้ ทำลาย เวลาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่เราไปคัดเลือกต้องไปวิ่งก่อน เออไปวิ่งก่อนสถิติมีไว้ให้ทำลายนั่นคือวันแรกที่เราได้ยินคำนั้น เมื่อเราเข้าไปเป็นนักศึกษา วิชาทหารเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ยินคำนั้นอยู่อีกตลอดเรื่อยๆนะคงไม่ต้องพูดในรายละเอียดเพราะเราคงได้ยินจนถึงวันสุดท้ายจากวันแรกไปวิ่งวันสุดท้ายทำอะไร วันสุดท้ายทำอะไรลูกตอนจะจบต้องทำอะไร ต้องไป สอบนะ เราก็ได้ยินคำนี้เหมือนกันว่าสถิติมีไว้เพื่อ ทำลายนะ เราก็ไปทำลายสถิติกันอีกครั้งหนึ่งวันที่เราไป สอบนะวันที่เราไปสอบทั้งภาคทฤษฎีและภาค ปฏิบัติเพราะฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์จะใช้เวลาไม่นานนะเพราะสถิติมีไว้เพื่อ ทำลายนะพระอาจารย์รูปอื่นไม่รู้บรรยายยาวแค่ไหนพระอาจารย์บรรยาย ตามรูปแบบของรอดอนะสถิติไว้เพื่อทำลายนะเพราะว่าไม่ใช้เวลามาก เข้าสู่ประเด็นเลยว่าเราจะรักชาติศาสตร์กษัตริย์ได้อย่างไรก็ต้องมีวินัย ต้องมีวินัย เป็นพระต้องมีวินัยไหมลูก มีไหม มี พระมีวินัยกี่ข้อ ฮะสามร้อยเลยเหรอ ไอ้แค่ที่มีอยู่นี่ก็จะแย่อยู่แล้วนะ จะเพิ่มให้พระอาจารย์อีกเหรอลูก เป็นพระบอกว่าต้องมีวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ สามเณรล่ะ แปดข้อ ในสำนักไหนวะเณรมีแปดข้อเนี่ย ยาวประสบการณ์ตอนที่พวกเราบวชมาเล่าเลยเหรอ สามเณรมีกี่ข้อลูก เออแหมพวกนี้พอบวชแล้วเหลือแปดเลยลดให้เหลือแปดเลยนะ ลดให้โดยอัตโนมัติไม่ไม่ปรึกษามหาเถรสมาคมเลย สามเณรมี สิบข้อ ต่างกันเยอะนะถึงว่าเขาบอกว่าไม่ต้องรีบบวชหรอกพระเป็นเณรดีแล้วสบาย เณรมีสิบข้อ ชีอะชี แปดนะชีมีแปด และพวกที่นั่งอยู่นี่มีเท่าไหร่ จริงเปล่า ครบไหม ครบนะครบไหม อ้าว มีทั้งเสียงไม่และครบ ครบไหมลูก อ้าว เอาไงแน่ครบไหม ครบสิต้องครบ ถ้าเราจะเป็นพลเมืองที่ดีนะลูกนะเราจะช่วยรักษาชาติ ศาสตร์กษัตริย์เราต้องรักษาศีลห้าให้ ให้ครบ วินัยของพระสงฆ์มีสองร้อยยี่สิบเจ็ดสามเณรมี สิบชีมีแม่ชีมี แปดพวกเราเขาเรียกว่าเป็น เป็นอะไรลูก เป็นพุทธศาสนิก ชนพุทธศาสนิกชนอย่างพวกเราเรียกว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา พวกเราเคยแปลความหมายไหมว่าอุบาสกอุบาสิกานี่แปลว่าอะไร ช่างมันเถอะเขาก็เรียกมาก็เรียกต่อไปไปแปลทำไมพระอาจารย์ อ้าวอุบาสกอุบาสิกาแปลว่าอะไรพวกเรารู้ไหม อุบาสกอุบาสิกาแปลว่าอะไรรู้ไหมลูก แปลว่าอะไรนะลูกนะ ผู้หญิงผู้ชายโอ้แปลตรงนะสาธุแหมแปลแบบนี้คงไม่ต้องถามนะ แปลว่าผู้เข้า ผู้เข้าอะไรรู้ไหมเอ่ยผู้เข้า เข้าใกล้ อุบาสกอุบาสิกานี่ แปลว่าผู้ชายผู้หญิงที่เข้า ใกล้ เข้าใกล้ใกล้อะไรลูก ใกล้พระใกล้เจ้าเหรอ หรือว่าใกล้คุกใกล้ตาราง เข้าใกล้พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นอุบาสกอุบาสิกาเราต้องรู้ว่าเราคือผู้ที่เข้าใกล้กับ พระพุทธศาสนา ผู้ใกล้ศาสนาที่นี้คือต้องนำเอาหลักศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างพวกเราเนี่ยวินัยพื้นฐานของพวกเรามีกี่ข้อลูก กี่ข้อลูกของของของพวกเรามีกี่ข้อ ถึงจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีต้องมีกี่ข้อ ห้าข้อน่ารักมากข้อแรกข้อแรกคืออะไรเอ่ยข้อแรกตอบพระอาจารย์ชื่นใจหน่อยข้อแรก ตอบดังๆยิ่งตอบดังจะยิ่งเลิกเร็ว เอาเพราะข้อแรกพร้อมกันหนึ่งสองสาม เออ ห้ามฆ่าสัตว์หรือไม่ฆ่าสัตว์อันเดียวกันนะลูกนะ บอกว่าไม่ฆ่าสัตว์พระอาจารย์ไม่ได้เตือนนะครับว่าห้ามฆ่าคนห้ามฆ่าเพื่อนหนูก็เลยฆ่ามันไปเรียบร้อยแล้ว ที่นี้คือรวมถึงไม่ฆ่าและเบียดเบียนสิ่งมี ชีวิตทุกชนิด สิ่งเล็กหรือสิ่งใหญ่ก็มีชีวิตเหมือนกันนะลูกนะเพราะนั้นต้องหนึ่งแรงสุดคือฆ่า สองที่ลงละเบานั้นคือไป เบียดเบียนเขา เอ้าตอบดังเลิกเร็วข้อที่สอง ไม่ดังเลยแสดงว่าสงสัยสถิติจะไม่ได้ทำลายแล้วมั้งวันนี้ข้อที่สอง ห้ามลักทรัพย์ งดเว้นจากการเอาของคนอื่นมาเป็นของของ ตัวเอง อันนี้พูดถึงสิ่งทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตหรือเปล่า เราไปเอา แฟนเขามาเป็นแฟนเรานี่ผิดไหม เอากับพระอาจารย์บอกห้ามลักทรัพย์อ่ะอันนี้ไม่ใช่ทรัพย์อ่ะพระอาจารย์ เออผมดูแล้วมันไม่ใช่ทรัพย์อ่ะไม่ใช่แก้วแหวนเงินทอง ไม่ใช่โทรศัพท์ ไม่ใช่รถยนต์ แต่ว่าเป็นแฟนของเพื่อนผม ดูแล้วน่าจะไม่เข้าข่าย ผมก็เลยจัดการซะเลย ไปเอาของของอื่นเป็นของเราทั้งสิ่งที่มีชีวิตและ ไม่มีชีวิต
พระธรรมเทศนาที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณผู้ชมได้แง่คิดอะไรบ้าง แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามชมกันต่อค่ะ
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้าสมมติหัวข้ออย่างวันนี้ค่ะไออ่านแล้วก็บอกว่าโกรธแล้วได้อะไรก็จะมี แคปชั่นที่แบบว่าเด่นๆออกมาอ่านแค่แบบสี่สี่บรรทัดเล็กๆนะคะว่าถ้าคนเราขับเคลื่อนชีวิตด้วยความโกรธเราจะไม่ได้ยินคำเตือนจากคนดีจะพบแต่คนประจบสอพอเอาใจเราตามใจเราคนพวกนี้เป็นมิตรปอกลอกกิ้งกอกไปวันๆมีทั้งเรื่องการมีวินัยของชาติคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน บริษัทฟิล์มมาสเตอร์ จำกัด
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ คุณผู้ชมก็ได้ธรรมะแล้วก็ข้อคิดดีๆนะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อเลยค่ะ
อ้าวข้อที่สามเสียงดังทำลายสถิติเลิกเร็ว เออไม่ประพฤติผิดทางกาม ในที่นี้ก็หมายความว่า กามในที่นี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเพศอย่างเดียวลูกหมายถึงกามมาคุณทั้งห้าเคยได้ยินไหม กามมาคุณทั้งห้า มีอยู่ห้าอันมีอะไรบ้างเราทราบไหมลูกหนึ่ง หนึ่งขึ้นต้นอันแรกคือ รูปเก่งมากสอง รส สาม อะไรนะลิง อ๋อ <laughs> ให้เริ่มต้นดีไว้รูปรสไปลิงนี่เศร้าเลยนะรูปรส ลิง อ๋อกลิ่นสี่ เสียงห้า ฮะ เออตอบไม่เหมือนกันนะข้างหลัง สัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส ให้เราประมาณใน กามคุณทั้งห้า ไม่ใช่เห็นรูปเห็นอะไรก็เป็นยังไง มีความอยากความต้องการขึ้นมาทันทีนะพวกหนุ่มๆผู้ชายต้องควบคุมตัวเองเลยลูกนะไม่เห็นปุ๊บความหื่นเกิดขึ้นทันทีเลยไม่ได้นะลูกนะ จะจับถอดเข็มขัดรัดเลยอะไรเงี้ยนะลูกนะโอ้โหไม่ได้เราเป็นนักศึกษารักษาดินแดนนะลูกอย่าใช้เข็มขัดนะ ไม่ดีไม่ดีเหลือร่องรอย หนึ่งรูปเห็นรูปต้องประมาณเฮ้ยเห็นรูปนี้แล้วต้องควบคุมตัวเองให้ได้นะหนุ่มๆนะอ่าสอง สองอะไรลูก รสต้องประมาณใน รสที่เรา รับประทาน โอ้โหไม่ใช่ชอบติดใจในรสนั้นก็ฟาดใหญ่เลยเต็มที่เลยเป็นยังไงลูก ฟาดไม่ยั้งเลยก็ ไม่อ้วนก็เมามีสองอย่าง สองคือรสสาม กลิ่นอ่าหนุ่มๆต้องระวังนะไม่ใช่ได้กลิ่นปุ๊บถอดเข็มขัดเลยไม่ได้นะลูกนะ กลิ่นก็กลิ่นที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ไม่ได้กลิ่นแล้วต้องควบคุมตัวเองให้ ได้ผู้หญิงก็เหมือนกันนะลูกนะบางกลิ่นเราอาจจะทนไม่ไหวต้องทนให้ได้นะลูกนะต้องทนให้ได้ ถึงกลิ่นนั้นเราจะไม่อยากทนนะลูกนะ เป็นรักษาดินแดนต้องมีความอดทนนะลูกนะ รูปรสกลิ่นแล้วอันที่สามไปแล้วอันที่สี่ เสียง ต้องอดทนกับเสียง เสียงก็มีทั้งเสียงที่เราชอบและไม่ ชอบ บางคนก็หลงไหลอย่างหนุ่มๆรักษาดินแดนเนี่ยหลงไหลในเสียง ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะแพ้นักร้อง ได้ยินเสียงนักร้องร้องเพราะเพื่อไปเลยนะไม่ได้ เสียงที่ชอบหรือไม่ชอบเราก็ต้องจัดการกับเสียงนั้นให้ ให้ได้ นะลูกนะต้องจัดการกับเสียงนั้นหักห้ามใจเราให้ได้และสุดท้ายคือ สัมผัสนะสัมผัสไม่ว่าจะเป็นอ่อนนุ่มมาที่เราชอบนุ่มๆเนียนๆเนี่ยนะแหมนุ่มๆยิ้มนะหลายคนยิ้มใหญ่เลยนุ่มๆเนียนๆนี่ชอบนะ หรือเราเจอของแข็ง ชอบอีกโอ้โหของแข็งก็ชอบอีก เอ๊ะแต่พอพูดถึงของแข็งนี่ผู้ชายไม่หัวเราะผู้หญิงกลับหัวเราะแทน ทำไมผู้หญิงชอบของแข็งลูก ของแข็งนี่บาดเจ็บนะเราเราก็ต้องทนนะเช่นอะไรให้เรานั่งบนพื้น อ้าวบอกให้ทนชอบอีกอ๋อชอบทนทนนะชอบทนทน ไม่กลัวอะไรเป็นรักษาดินแดนต้อง มีความอดทน ต้องทนได้ใช่ไหมลูก ทนได้ไหมลูก บางครั้งก็ไม่ได้นะพื้นปูนมันร้อนนะทั้งร้อนทั้งแข็งก็ทนไม่ไหว เอออย่าหัวเราะดังมากลูกพวกผู้ชายเขากลัวกันหมดแล้ว มันออกไปทางแนวซาดิสแล้วนะลูก ชอบบางคนบอกชอบร้อนทนแล้วก็แสบครับพระอาจารย์โอ้โห ร้อนทนแล้วก็แสบว่างั้น เห็นพื้นปูนหยาบๆนี่ไม่ได้เลย เห็นปูนร้อนๆนี่ไม่ได้เลย ชอบร้อนทนแล้วก็แสบ ต้องอดทนทั้ง ของแข็ง และของ อ่อนนะลูกนะสัมผัสที่อ่อนนุ่มเราก็จะไปติดกับอ่อนนุ่มนั้นความสุขสบายตรงนั้นไม่เอานะหรืออะไรที่มันลำบากก็ต้องทนให้ได้นะอ้าวผ่านไป ศีลข้อที่สี่คืออะไรเอ่ย เอาถ้าตอบดังเดี๋ยวสถิติมีไว้ทำลาย เบาจังเลยเนี่ยเหมือนอยู่กันสามสี่คนข้อที่สี่หนึ่งสองสาม ไม่พูดปด ไม่โกหก ไม่หลอกลวง ไม่ทำตัวเป็นสิบแปดมงกุฎ บางคนบอกสิบเก้ามงกุฎไม่เป็นไรหรอก <laughs> ยิ่งกว่าสิบแปดอีกนะโอ้โห พูดปดอย่างเดียวว่าลูกมีอะไรอีก พูดจา ส่อ เสียดโอ้โหนี่เห็นไหมสาวๆเราชอบมากเลย ส่อเสียด นินทา ว่าร้าย พูดให้ร้ายผู้อื่นดีไหมลูก ไม่ดีคือพูดให้เขาเสียหายพูดให้เขาเสียใจดีไหม ไม่ดีควรงดเว้นนะ คำหยาบล่ะ คำหยาบควรไหม ไม่ควรนะนี่คือศีลข้อที่ สี่ไม่โกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดให้ร้ายผู้อื่นไม่นินทา เอ้าสุดท้ายข้อที่ห้าเรื่องของอะไรลูก สุรา สุราให้ทำไงลูกสุราเมาเป็นระยะระยะป่ะ สุราเห็นแล้วต้องจัดทำไงจัดการ ต้องทำไงลูกเห็นสุราต้องทำยังไง ต้องทำยังไงลูก ต้องหลีกเลี่ยง ทั้งหมดเลยยาเสพติดทั้งหมดช่วงนี้เป็นนโยบายของคอสอชอกำลังกวาดล้างนะ กวาดล้างพวกสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลายเยาวชนคนไทยเราเนี่ยเสียดายนะ เสียอนาคตเสียเวลาเสียเงินหมดไปกับ ยาเสพติด เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาวินัยข้อที่ห้านี้ได้เราจะไม่เสียเวลาจะไม่เสียเงิน ไม่หมดสิ้นอนาคตไปกับ ยา เสพติด เพราะฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ก็หวังอย่างยิ่งว่าที่เน้นย้ำให้พวกเราทุกคนได้ฟังในวันนี้ก็คือ เรื่องของการที่จะปลูกฝังเรื่องของวินัยนะ วินัยเปรียบเสมือนกับรากแก้วของชาติ พวกเราเคยเห็นต้นไม้ปลูกแล้วไม่มีรากแก้วเคยเห็นไหมลูกเคยเห็นไหม เอากิ่งไปปักเฉยๆอ่ะ มันไม่มีราก ถามว่ามันอยู่ได้ไหม อยู่ได้ แต่เวลามันเจอลมแรงๆมันอยู่ได้ไหมลูก ไม่ได้มันโค่นล้มเพราะมันไม่มี รากแก้ว เพราะฉะนั้นศีลธรรมแล้วก็วินัยนี่แหละคือรากแก้วของชีวิตคือรากแก้วของแผ่นดินคือรากแก้วของชาติ ศาสนาและ พระมหากษัตริย์ สามสถาบันนี้จะดูได้แต่เมื่อพวกเราที่น่ารักทุกคนอยู่ในห้องนี้มี รากแก้วคือมีวินัยมีศีลธรรมนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายก่อนที่พระอาจารย์จะจากพวกเราไปนะ วันนี้เลิกเร็วตามสัญญานะสถิติมีไว้เพื่อ ทำลายนะคิดว่าคงไม่มีพระรูปไหนบรรยายเร็วขนาดนี้นะที่มาบรรยายพวกเราฟัง เดี๋ยวจากต่อจากนี้จะให้พวกเราได้ ทำกิจกรรมสุดท้ายท้ายสุดนะ ก่อนที่จะแยกย้ายกัน ทางเจ้าหน้าที่ จากพุทธสมาคมบอกว่าอยากให้พวกเราได้เจริญสติสั้นๆนะเพราะสติจะเป็นตัวรักษา ใจรักษาวินัย ถ้าเราไม่มีสติ จะรักษาใจ รักษาวินัยไม่ได้เพราะฉะนั้นอ้าวให้พวกเราวางปากกาก่อนนะลูกวางเก็บปากกาก่อน กระดงกระดาษอะไรที่อยู่ข้างหน้านั้นวางได้วางวางไม่ได้ก็วางบนตักนะลูกนะ ตั้งกายเราให้ตรง ไม่ต้องไปห่วงปากกาห่วงกระดาษแล้วตอนนี้ไม่ต้องใช้ปากกา ไม่ต้องใช้กระดาษ เอามือขวาประสานกับมือซ้ายวางไว้ด้านหน้าตั้งกายให้ตรง ตั้งใบหน้าให้ตรง ดำรงสติอยู่ที่ ปลายจมูกของเรา ปิดตาลงเบาๆจากนั้นให้เรานั้นเอาจิตไปสำรวจดูลมหายใจ หายใจเข้าให้รู้ว่าเข้า หายใจออกให้รู้ว่าออก หายใจเข้าให้รู้ หายใจออกให้รู้ หายใจเข้าให้รู้หายใจออกให้รู้ เราอาจจะบริกรรมตามก็ได้เช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ทุกท่านประนมมือขึ้น ที่ เบื้องหน้าแล้วตั้งใจกล่าวคำสาธุพร้อมกันสามครั้งสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ นะวันนี้ก็พระอาจารย์ใช้เวลาพอสมควรแล้วขอเชิญพรลาทุกท่านไปก่อนขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในวันนี้
สนับสนุนโดยบริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทฟิล์มมาสเตอร์จำกัด
ได้รับชมพระธรรมเทศนาในครั้งนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมได้ข้อคิดอะไรดีๆกลับไปบ้างหรือเปล่าคะหวังว่าสิ่งที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณผู้ชมค่ะได้ใกล้ชิดธรรมะมากยิ่งขึ้น เพราะว่าธรรมะอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลาค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาสำหรับรายการธรรมะร่วมสมัยแล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการแนะนำหรือว่าติชมรายการค่ะ สามารถติดต่อรายการของเรามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะเป็นอีเมลหรือ Facebook ก็ได้ค่ะ ตอนนี้พลอยต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เยาวชนคนไทยเราเนี่ยเสียดายนะเสียอนาคตเสียเวลาเสียเงินหมดไปกับ ยาเสพติด เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาวินัยข้อที่ห้านี้ได้เราจะไม่เสียเวลาจะไม่เสียเงิน ไม่หมดสิ้นอนาคตไปกับ ยาเสพติด